พยากรณ์ดวงปีนักษัตรประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดใน2ปีนักษัตรด้วยกัน คือผู้ที่เกิดในปีวอกและปีระกา สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำทำนายดวงปีเกิด หรือว่าดวงปีนักษัตร ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การต้อนรับดีเกินคาดสำหรับคลิปในเดือนที่แล้ว ที่มียอดเข้าชม รวมแล้วกว่าแสนวิว ในเวลาไม่ถึงเดือน ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกการสนับสนุน ซึ่งเราเป็นช่องน้องใหม่ ที่เปิดตัวมาได้ไม่กี่เดือน แต่ก็มีผู้ที่สนใจติดตามช่องของเรามากกว่า 3,000 คนแล้วนะครับ ในเวลานี้ ผมและทีมงานก็จะตั้งใจผลิตเนื้อหานำมาเสนอให้แฟนๆ อย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับ เรามาตรวจดูดวงชะตากันว่าเดือนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราไปดูคำทำนายสำหรับ2ปีนักษัตรสำหรับคลิปนี้กันเลยครับคำทำนายดวงปีนักษัตรประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดปีวอก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้ภาพรวมดวงชะตาทั่วไป ส่วนใหญ่ก็ปรับตัวดีขึ้นในหลายๆด้านนะครับ ทั้งเรื่องเงิน เรื่องโชคลาภ ความสำเร็จ ความสมหวัง เดือนนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างครับ รวมไปถึงเรื่องการช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ด้วย ทั้งจากคนใกล้ตัว จากคนรอบข้าง คนในครอบครัว ก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี หากระยะนี้คุณมีปัญหาอะไร คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนี่แหละ ที่จะเป็นคนช่วยเหลือคุณได้อย่างดี และช่วงเดือนพฤษภาคม ถ้ามองทางด้านเรื่องโชค เรื่องความโชคดี หรือการได้อะไรมาแบบเกินความคาดหมาย ดวงส่วนใหญ่ในระยะนี้นะครับ ก็จะไปเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ที่คุณจะโชคดีในด้านเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายที่อยู่ การเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ หรือว่าไปทำเรื่องซื้อบ้าน ไปขอสินเชื่อต่างๆ ระยะนี้จะเป็นระยะที่โชคดี มีโอกาสสำเร็จสมหวัง เรื่องสินเชื่อ เรื่องเอกสารต่างๆ ก็ผ่านได้ง่ายขึ้นครับ แต่ก็ต้องบอกว่ากว่าจะผ่านได้ ก็เล่นเอาเหนื่อยกันพอสมควรครับ เพราะว่าอาจจะติดขัดหลายอย่าง ทั้งเรื่องเอกสาร ทั้งเรื่องวงเงิน เรื่องการค้ำประกันต่างๆ ก็ต้องวิ่งวุ่นกันเหนื่อยหน่อยครับ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนจะเหนื่อยมาก แต่พอพ้นกลางเดือนเป็นต้นไป ก็จะสบายขึ้นครับ ก็เรียกว่าลำบากก่อน สบายทีหลัง และนอกจากความโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วนะครับ เรื่องโชคต่อไปก็จะเป็นโชคในเรื่องเงิน ในเรื่องรายได้ รวมถึงทางด้านธุรกิจการค้าด้วย ดวงทางด้านนี้ปรับตัวดีขึ้นมาอย่างชัดเจน ก็ตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นมาครับ ต่อเนื่องไปจนถึงกลางปี จะเป็นระยะที่ดวงโชคลาภโดดเด่นขึ้น โดยเฉพาะโชคด้านการเงิน ด้านรายได้ และเด่นมากๆครับในคนที่ทำธุรกิจการค้าที่เกี่ยวข้องกับการบริการเกี่ยวข้องกับน้ำหรือว่าเกี่ยวข้องกับเด็กๆคุณจะโชคดีในด้านนี้โดยตรงครับ ซึ่งความโชคดีก็อาจจะเป็นในเรื่องของผลกำไร หรือว่าโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆที่จะทำให้คุณมีลูกค้าเพิ่มขึ้น โชคก็จะเด่นมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ แต่ถ้าคนที่ทำงานประจำเรื่องโชคลาภด้านการเงินก็มีเหมือนกันครับแต่จะเป็นในด้านอื่นแทนก็อาจจะเป็นได้เงินก้อนได้เงินเพิ่มมาจากช่องทางอื่นๆมาจากงานเสริมมาจากเงินที่ค้างจ่ายเงินพิเศษเงินรางวัลเงินค่าตำแหน่งต่างๆมันก็มีโอกาสจะทยอยเข้ามาในช่วงเดือนนี้ครับ และโชคด้านการเงินอีกด้านก็ยังจะมีเข้ามาจากประเภทอสังหาริมทรัพย์อย่างใครที่ขายที่ดินขายที่ขายทางโดยเฉพาะที่ดินที่อยู่ไกลๆที่ต่างจังหวัดจะเป็นเจ้าของขายเองหรือว่าคุณเป็นเอเจนต์คุณก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่จากสิ่งเหล่านี้ครับ ซึ่งในภาพรวมดวงชะตาก็ต้องบอกว่า เดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่ดวงการเงินจะปรับตัวดีขึ้นคุณจะมีเงินเข้ามาหลายทาง และก็มีเพิ่มขึ้นด้วยทั้งเงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กบางคนก็ดวงดีโชคดีหน่อยครับ มีโอกาสจะได้ไปถึงเงินก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะมาจากการทำการค้าการทำธุรกิจหรือว่าจากการขายที่ขายทางที่เกี่ยวข้องกับอสังหา สิ่งเหล่านี้จะทำเงินให้คุณก้อนโต ส่วนใครที่ทำทางด้านออนไลน์ทำธุรกิจขายสินค้าอย่างนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายช่วงระยะนี้ก็ดวงรุ่งทีเดียวครับ ก็เรียกว่าทำแล้วรุ่งยิ่งทำก็ยิ่งรวย โดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กเกี่ยวกับสุขภาพก็จะยิ่งดีและถูกโฉลกกับคุณในช่วงนี้ครับ ถ้ามองทางด้านปัญหาหรือว่าอุปสรรคในช่วงระยะนี้ ก็อาจจะมีติดขัดบ้างในเรื่องของเงินเรื่องการหมุนเงินครับ เพราะว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ ก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆครับ แบ่งสรรปันส่วนกันให้ดี เพราะไม่งั้นมันอาจจะติดขัดมันอาจจะสะดุดได้ ก็เรียกว่าระยะนี้คุณมีดวงได้หมุนเงินก้อนใหญ่แต่ก็ต้องระวังครับเพราะไอ้ความที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ถ้าเราหมุนไม่ดีมันก็อาจจะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นได้ ส่วนถ้าใครมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยก็อย่าลืมครับอย่างที่บอกไป คนในครอบครัวคนใกล้ตัวของคุณก็จะช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดี ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ลองไปขอความช่วยเหลือกันดูครับ บางคนอาจจะเกรงใจไม่กล้าไปเอ่ยปากเพราะว่ากลัวจะไปรบกวนแต่ถ้าเราหาทางออกไม่ได้จริงๆเราก็ต้องไปขอความช่วยเหลือครับ ก็เพื่อความอยู่รอดให้ผ่านช่วงระยะนี้ไปได้ อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับ ส่วนใครไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ข้ามไปเลยครับ สรุปแล้วเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องรายได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีเข้ามาดีขึ้นครับ คุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทองเพิ่มขึ้นมาจากหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นพวกเงินเก่าๆ เงินค้างจ่าย เงินค่าตอบแทน หรือว่าเงินทางด้านธุรกิจการค้า การขายที่ขายทาง การขายสินทรัพย์ต่างๆ ระยะนี้คุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา ได้หมุนเงินใช้จ่ายกันตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวครับ และเรื่องที่อยากจะฝากเตือนในช่วงเดือนนี้ ก็ต้องระวังไว้นิดนึงครับ เพราะระยะนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าแบบไม่คิดมาก่อน ที่ต้องระวังนะครับ จะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวกับรถยนต์ รถเสีย รถพัง หรือว่าใครที่เป็นหนี้รถ เป็นหนี้ไฟแนนซ์ ค้างจ่ายเขาไว้มานาน มันอาจจะสร้างความปวดหัวให้กับคุณ ก็ต้องวางแผนรับมือ เจรจากันให้ดีๆครับ มันก็ยังสามารถเจรจากันได้ ไปพูดคุยต่อรองกันดูครับ เพราะพวกบริษัทไฟแนนซ์หรือว่าธนาคาร เขาก็ไม่ได้อยากจะได้รถเราหรอกครับ แต่เขาอยากจะได้เงินมากกว่า ก็ลองไปคุยไปต่อรองกับเขาดูครับ ลองขอผ่อนผัน หรือว่าจ่ายต่อเดือนได้เท่าไหร่ ก็บอกเขาไปตรงๆครับ มันจะได้แก้ปัญหาในส่วนนี้ไปได้ ไม่ต้องมากังวลมาก เพราะว่าคุณยังมีปัญหาด้านอื่นๆ ที่ต้องให้คุณแก้อีกเยอะ อะไรที่จบได้ก็รีบจบไปก่อนครับ ปัญหามันจะได้ไม่เยอะเกินไป เคลียร์ไปทีละเรื่อง เดี๋ยวปัญหาต่างๆ มันก็ลดน้อยลง แล้วก็หมดไปได้เองครับ ที่สำคัญคือกำลังใจ ความเข้มแข็ง ท้อได้แต่อย่าถอยครับ ชีวิตต้องเดินหน้า ชีวิตต้องไปต่อ ถ้าเราสู้จนถึงที่สุด ยังไงมันก็ต้องสำเร็จ ได้กลับมามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางด้านโชคลาภ ด้านการเสี่ยงโชค หรือว่าลาภลอย ถ้านับจากหลังสงกรานต์เป็นต้นมา ดวงโชคลาภหรือว่าลาภลอย ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ครับ แต่จะกลับมาเด่นอีกครั้งในช่วงของกลางเดือนนี้ ไปจนถึงต้นเดือนหน้า ดวงโชคลาภ ลาภลอย การถูกหวยถูกรางวัล การได้โชคต่างๆ หรือว่าได้ของฟรี ของกำนัน คุณก็มีโอกาสจะได้สูงครับ มาดูทางด้านดวงการงานกันบ้างครับ ดวงการงานระยะนี้ต้องบอกก่อนครับ ว่ามีดวงเปลี่ยนงานค่อนข้างสูงทีเดียว บางดวงชะตาก็อาจจะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องงานมาก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยน ระยะนี้ก็มีดวงเปลี่ยนงาน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสูงทีเดียวครับ ก็ต้องบอกกันไว้ก่อน เพราะมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีและเรื่องไม่ดีรวมกัน ถ้าเป็นเรื่องดี คุณก็อาจจะเปลี่ยนงาน เพราะว่าคุณเบื่อ คุณอยากเปลี่ยนเอง แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องไม่ดี มันก็อาจจะมีปัญหาในที่ทำงาน เกิดเรื่องเกิดราวขึ้น จนคุณอยู่ไม่ได้ จนต้องลาออก จนต้องเปลี่ยนงาน มันก็อาจจะเป็นในสองลักษณะนี้ครับ ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานในช่วงระยะนี้ มันก็จะมีหลายแบบ อย่างคนทำงานประจำ ก็อาจจะหันมาทำธุรกิจส่วนตัว มาทำอาชีพอิสระ มาเป็นนายตัวเอง เป็นงานที่คุณอยากทำมานาน งานที่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร ซึ่งก็ต้องบอกว่าระยะแรกมันจะเหนื่อยมากครับ เพราะว่าต้องปรับตัว ต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหลายอย่าง ทั้งที่คุณถนัดคุ้นเคย และสิ่งที่ไม่ถนัด แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ครับ บางเรื่องมันก็ต้องทำ แต่ต่อไปถ้าทุกอย่างมันเข้าที่มันลงตัว มันก็จะเบาลงขึ้น และก็สบายขึ้นครับ ระยะนี้ใครที่เปลี่ยนงาน ไม่ว่าจะเปลี่ยนมาทำธุรกิจ หรือว่าย้ายงานไปสมัครงานที่ใหม่ คุณก็จะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ อย่างเพื่อนร่วมงานใหม่ สังคมใหม่ๆ บางคนก็อาจจะได้เพื่อนที่รู้ใจด้วยนะครับ ซึ่งก็จะสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ ช่วยเหลือกันได้ทุกเรื่อง ดวงชะตาของคุณไม่ได้เลวร้าย คุณก็จะได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในทุกๆเรื่อง ก็เรียกว่าช่วยได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องเงินนะครับ ต่อมาก็ต้องบอกข่าวดีอีกเรื่องครับ จะเป็นเรื่องของคำพูด การสื่อสาร การเจรจา ระยะนี้บอกเลยนะครับ ว่าคุณจะมีโชค จากคำพูด จากการพูดคุย บางคนทำการค้า พูดขายของดีมาก พูดอะไรคนก็เชื่อ อยากจะมาอุดหนุน พูดแล้วได้เงิน ก็เรียกว่าปากมีโชค ปากพารวย หรือว่าปากเรียกทรัพย์ ระยะนี้คำพูดต่างๆ ก็จะดึงดูดผู้คน ดึงดูดเงินเข้ามามากขึ้น แต่คุณก็ต้องพูดดีๆนะครับ ไม่พูดร้าย หรือว่าว่าร้ายให้ใคร เพราะมันจะเป็นไปตามปาก ถ้าคุณพูดดี คุณก็จะได้สิ่งดีๆ ถ้าคุณพูดเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการค้า เรื่องผลประโยชน์ คุณก็จะได้สิ่งเหล่านี้กลับมา ระยะนี้ดวงเพศตรงข้ามก็อุปถัมภ์ดีด้วยนะครับ คุณก็จะถูกโฉลกกับคนแก่ คนสูงวัยเป็นพิเศษครับ แต่ก็ต้องระวังครับ บางคนก็จะชอบมาในเชิงชู้สาว บางคนก็มีเรื่องงานมาอ้าง สังเกตดีๆนะครับ โดยเฉพาะสาวๆ ไม่ว่าจะสาวน้อยสาวใหญ่ ก็มีเกณฑ์หมดครับ ก็ต้องดูกันให้ดีๆ ว่ามีอะไรแอบแฝง บางคนบอกว่ารวย แต่ก็อาจจะรวยไม่จริงครับ ระวังจะพลาดท่าเสียทีได้ และสิ่งที่อยากจะฝากเตือนในเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะกับเด็กๆ คนชราที่เป็นเพศหญิง ต้องขอย้ำนะครับ ว่าจะเป็นคนแก่ คนชราที่เป็นเพศหญิง ไม่ว่าจะเป็นแม่ เป็นย่า เป็นยาย เป็นน้า เป็นป้า อะไรแบบนี้นะครับ ระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายกระทันหัน ซึ่งบางดวงก็อาจจะหนักพอสมควรครับ ถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอไปรักษา ระยะนี้ก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยครับ อย่าชะล่าใจ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างครับ เดือนนี้ถ้าใครอยากจะทำบุญเสริมดวง ให้ดวงชะตาดีขึ้น ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันครับ ถ้าใครจะทำบุญจะเสริมดวง ก็ควรจะเน้นไปที่เด็กๆ คนชรา อย่างทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กพิการ คนแก่ ผู้สูงอายุ อย่างการไปบริจาคสิ่งของ ข้าวของ หรือว่าบริจาคทุนทรัพย์ บริจาคเงิน หรือจะไปทำโรงทาน ไปเลี้ยงอาหารกลางวัน หรือใครจะสมทบทุน ซื้อประเภทเครื่องมือแพทย์ สร้างตึก สร้างโรงพยาบาล อันนี้ส่งผลบุญ หรือว่าการเสริมดวงในเรื่องนี้ ก็จะส่งเสริมโดยตรงทางด้านสุขภาพ ให้มีสุขภาพดี หน้าตาแจ่มใส โง่เฮงดีมีราศีอายุยืนยาวปราศจากโรคเวรโรคกรรมที่คอยมารังควานส่งผลให้อยู่เย็นเป็นสุขขึ้น ชีวิตจะเดินรุ่งเรืองขึ้นครับ คำทำนายดวงปีนักษัตรประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดปีระกา สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาที่เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนี้ครับ ก็คือเมื่อวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยที่ผ่านมา เพราะว่าในทางศาสตร์พยากรณ์วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเปลี่ยนดวงชะตาที่สำคัญไม่แพ้วันปีใหม่ในทางสากลนะครับ ในการดูดวงทำนายทายทักเดือนพฤษภาคมจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาซึ่งก็จะมีทั้งที่เปลี่ยนแล้วดีและเปลี่ยนแล้วแย่ลงครับ ก็ต้องไปดูกันในแต่ละดวง แต่สำหรับดวงชะตาของคุณจากที่ตรวจดูดวงอย่างละเอียดก็ต้องบอกนะครับว่าการเปลี่ยนดวงครั้งนี้จะส่งผลดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ด้านร้ายมีไม่มากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งดวงที่ปรับตัวดีขึ้นมาอย่างเด่นชัดและถือว่าเป็นดวงที่โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือดวงทางด้านการเงินครับ ซึ่งนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินและรายได้ของคุณจะปรับตัวดีขึ้น และยังมีข่าวดีว่าคุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ๆอีกด้วยนะครับซึ่งมันก็อาจจะมาได้หลายทางทั้งจากประเภทลาภลอยเสี่ยงโชคหรือจากการกระทำจากการลงมือทำสิ่งต่างๆที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะส่งผลดีโดยตรงกับคุณนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ ซึ่งภาพรวมดวงการเงินส่วนใหญ่ในเดือนนี้นะครับคุณจะมีรายได้เยอะขึ้นและได้หมุนเงินก้อนใหญ่ๆ และถ้าหากว่าใครยังมีเครดิตดีอยู่นะครับ หากระยะนี้คุณจะไปขอสินเชื่อต่างๆอย่างขอสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถจัดไฟแนนซ์อะไรแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็จะผ่านง่ายอนุมัติไว ก็ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องเอกสารอะไรมากมายครับ เรื่องรายได้เงินก้อนก็อาจจะมาจากเงินเก่าๆเงินที่ค้างจ่ายหรือว่าใครมายืมเงินไป ก็มีโอกาสที่ลูกหนี้จะเอาเงินมาใช้หนี้คืนครับหลังจากที่บางคนก็อาจจะหมดหวังกันไปบ้างคิดว่าคงไม่ได้คืน แต่ก็จะมีข่าวดีครับที่เงินเก่าๆเงินที่ค้างจ่ายก็จะได้คืนกลับมาในระยะนี้ครับ และทางด้านรายได้หรือว่าเงินที่จะเข้ามาอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งก็จะส่งผลดีเช่นกัน และมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณในระยะนี้ก็คือทางด้านรายได้มาจากทางไกล มาจากที่ไกลๆนะครับยังมาจากต่างจังหวัดหรือว่ามาจากต่างประเทศ ใครที่ติดต่อกับทางไกลไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าหรือว่าติดต่อเรื่องการงานเรื่องผลประโยชน์ต่างๆระยะนี้จะมีเงินเข้ามาหาคุณจากที่ไกลๆครับ หรือว่าใครติดต่อกับต่างประเทศนำเข้าสินค้ามาขายก็อาจจะขายดีขึ้นมีคนมาอุดหนุนเยอะหรือว่ามีกำไรเพิ่มขึ้น เพราะอาจจะเป็นเรื่องต้นทุนที่คุณอาจจะได้ถูกลง หรือว่าคุณมีการสั่งปริมาณที่เยอะขึ้น ราคาต้นทุนเฉลี่ยมันก็อาจจะลดลงซึ่งก็สามารถทำให้คุณขายได้กำไรเยอะขึ้น รวมไปถึงรายได้หรือว่าเงินก้อนที่จะมาจากช่องทางออนไลน์ ซึ่งช่องทางนี้ก็เริ่มโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆครับ หากคุณได้ไปขยับขยายช่องทางใหม่ๆ ไปหาลูกค้า หรือมีการติดต่อผลประโยชน์ ติดต่อเรื่องเงิน ผ่านทางออนไลน์ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินมาจากช่องทางนี้เยอะขึ้นทีเดียวครับ และข่าวดีเรื่องเงินอีกเรื่องที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นทางด้านของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยเฉพาะในเรื่องเงินเรื่องทอง ระยะนี้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับคนมีฐานะ คนมีเงิน หรือได้พบกับเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งก็อาจจะเป็นได้ทั้งเพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆ หรือว่าคู่ค้าหุ้นส่วน หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คุณเพิ่งได้รู้จัก จากการไปเข้าสังคม ไปพบปะผู้คนเยอะขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้คุณก็อาจจะได้เข้าไปอยู่ในแวดวงสังคม ประเภทเจ้าของกิจการ สังคมคนรวย คนชั้นสูง คนที่มีหน้ามีตา ซึ่งก็อาจจะมีคนมาแนะนำให้คุณรู้จัก คนที่มีฐานะดี ก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ หากคุณเดือดร้อนเรื่องเงินทุน ติดขัดเรื่องการทำธุรกิจ หรือว่ามีปัญหาต่างๆเรื่องงาน คุณก็สามารถไปปรึกษาไปพูดคุยกับคนเหล่านี้ได้ครับ เพราะเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดี ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทอง ก็อาจจะเป็นการแนะนำวิธีแก้ปัญหา แนะนำช่องทางดีๆ หรือว่าชวนคุณร่วมหุ้น ชวนคุณทำธุรกิจ ก็จะส่งผลดีกับคุณโดยตรงครับ ส่วนถ้ามองทางด้านรายจ่ายในเดือนนี้ ก็มีแนวโน้มที่ลดลงครับ ก็ส่งผลให้คุณจะมีเงินเก็บเยอะขึ้น ได้เก็บเงินเก็บทองกันมากขึ้น การเงินระยะนี้ไม่ค่อยติดขัดครับ เพราะว่ายังมีเงินเข้ามาหลายทาง มีเงินเข้ามาหมุนให้ใช้จ่ายอยู่ตลอด บางครั้งบทเวลาที่เงินมันติดขัด เงินมันไม่พอ อยู่ๆมันก็มีเข้ามาช่วยชีวิตคุณได้ทันเวลา อะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลมากครับ ในเรื่องของการเงินติดขัด ว่าเงินจะไม่พอใช้ ส่วนทางด้านคนที่ทำธุรกิจ ช่วงตั้งแต่กลางเดือนที่แล้ว มาจนถึงเดือนนี้ ธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆ ก็เริ่มจะปรับตัวเดินหน้าได้ดีขึ้นครับ รายได้กำไรก็จะมีมากขึ้น ลูกค้าเก่าๆจะกลับมา จะมาอุดหนุนคุณอีกครั้ง ส่วนลูกค้าใหม่ก็จะเยอะขึ้น และมาจากหลากหลายช่องทาง ทั้งหน้าร้าน ออฟไลน์ หรือว่าออนไลน์ หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่มาจากที่ไกลๆ มาจากต่างประเทศ ก็จะมีแนวโน้มเยอะขึ้น นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนถ้าใครช่วงนี้มีแผน อยากจะขยับขยาย อยากจะเปิดร้านใหม่ ขยายสาขาเพิ่ม หรือว่าปรับปรุงร้านค้า ปรับปรุงกิจการ อย่างหาสินค้ามาเพิ่ม หรือว่าเพิ่มบริการต่างๆให้เยอะขึ้น เพิ่มช่องทางให้หลากหลาย ให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีครับ สามารถทำได้เลย หากใครพร้อม หากใครวางแผนไว้แล้ว ก็ลุยได้เต็มที่ครับ เพราะว่าทางสะดวก ดวงเปิดทางแล้ว มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงทีเดียวครับ ส่วนทางด้านโชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชค ในเดือนนี้ต้องขอบอกก่อนเลยครับ ว่าไม่ค่อยโดดเด่นมาก มันแปลว่าช่วงนี้ดวงยังไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่ครับ ทางที่ดีก็อย่าไปหวังอะไรมันมากครับ ถ้าเล่นพอขำๆพอคลายเครียดก็พอได้ครับ แต่ถ้าจะไปจริงจังไปหวังเงินก้อนใหญ่ ระยะนี้อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ครับ คุณอาจจะผิดหวังได้ หรือถ้ามันเกิดมีโชคมีลาภขึ้นมา บางทีมันก็อาจจะเป็นทุกขลาภอย่างได้มาก็จะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาในภายหลัง หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องเกิดราว เกิดเรื่องหวาดเสียวขึ้นก่อน จากนั้นก็จะมีลาภตามมา ซึ่งมันจะเป็นในลักษณะที่ไม่ได้มาแบบง่ายๆ มันมักจะมีปัญหา มีอุปสรรค หรือมีอะไรมาขัดขวางก่อน ผมก็เลยไม่แนะนำให้หวังมากในเรื่องโชคเรื่องลาภในระยะนี้ครับ มาดูที่ดวงการงานกันบ้างครับ เรื่องการงานก็เป็นอีกเรื่องนะครับ ที่จะต้องฝากเตือนกัน เดือนนี้การทำงาน การกระทำสิ่งต่างๆ ก็ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงทีเดียวครับ และบางครั้งสิ่งที่เราคอย สิ่งที่เราหวังไว้ มันก็อาจจะยังมาไม่ถึง หรือว่าต้องใช้เวลานาน อาจจะเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด อย่างใครที่หวังในเรื่องของการเปลี่ยนงาน โยกย้าย เปลี่ยนแปลง อย่างคนทำเรื่องมานาน บางคนก็ทำเรื่องกันนานจนข้ามปี จนตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แวว ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าอาจจะต้องอดทนรอกันไปอีกสักระยะ แต่ถ้าดวงเปิดทาง ดวงการงานโดดเด่นขึ้น สิ่งที่คิดที่หวังไว้ มันจึงจะมีโอกาสเป็นจริงครับ ส่วนช่วงนี้ก็อยู่นิ่งๆ อดทนรอกันไปก่อนครับ อีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอนครับ และช่วงนี้ก็อย่าไปสนใจเรื่องของคนอื่นมากเกินไปครับ ทำงานมีสมาธิกับงานตรงหน้าจะดีกว่าครับ การที่เราไปสนใจเรื่องของคนอื่น เรื่องรอบตัว อย่างบางคนก็ดูข่าวเยอะ เสพข่าวในแง่ลบ ความรู้สึกบางครั้งมันก็อาจหดหู่ ไม่มีความหวัง ไม่มีกำลังใจ ก็ลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดูบ้างครับ อย่างไปหางานอดิเรกทำ ไปทำอะไรที่มันผ่อนคลาย ที่มีชีวิตชีวา ทำแล้วมีความสุข เสพแต่สิ่งดีๆ อะไรที่เป็นพลังบวก ก็จะช่วยให้คุณมีพลังใจ มีกำลังที่จะกลับมาต่อสู้กับปัญหาต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้นครับ ส่วนบรรยากาศในที่ทำงานใครที่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก็อย่าไปเข้าร่วมกับเขาครับ ทางที่ดีก็เน้นอยู่ตรงกลางจะดีกว่าครับ ทำตัวเป็นกลาง อย่าให้ถูกคนอื่นหลอกใช้เป็นเครื่องมือ รวมถึงทางด้านเอกสารสัญญาต่างๆ ระยะนี้ก็ต้องดูให้ดีๆครับ ก็ต้องดูให้รอบคอบ อย่างใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสาร หรือว่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ โดยเฉพาะกับเอกสารทางราชการ เอกสารที่มีตราประทับ ระยะนี้ต้องดูให้ดีๆครับ ระวังจะผิดพลาด หากใครที่ต้องเซ็นลงนาม ก็อ่านให้ละเอียดก่อนครับ ก่อนที่จะเซ็น เพื่อลดความผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ครับ ช่วงนี้ถ้าให้แนะนำในเรื่องของการงานนะครับ ก็แนะนำว่าไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องงานมากนัก อย่างใครที่อยากจะลาออก อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ ระยะนี้ดวงยังไม่ค่อยดีครับ ยังไม่ค่อยส่งผลดีกับคุณมากนัก หากเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเยอะ มันจะไม่ส่งผลดีเท่าไหร่ อย่างถ้าคุณเปลี่ยนงาน เพราะว่ามีปัญหาในบริษัทเก่า ในที่ทำงานเก่า หากคุณเปลี่ยนไปที่ใหม่ บางทีมันก็อาจจะไม่มีปัญหาเดิม แต่มันอาจจะมีปัญหาใหม่เพิ่มเข้ามา หรือว่าใครที่ลาออกกระทันหัน และยังไม่ได้งาน กลับมานั่งรองานอยู่บ้านเฉยๆ ค่อนข้างเสี่ยงทีเดียวครับ ที่คุณจะต้องรองานอีกนาน ก็ต้องฝากเตือนกันก่อนครับ ถ้าใครยังไม่ได้ลาออกก็ให้อดทนครับ อะไรที่พอจะปรับเปลี่ยนได้ ก็ลองทำกันดูก่อนครับ การเปลี่ยนที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยนตัวเองครับ เปลี่ยนที่ตัวเรา อะไรที่เราพอจะปรับได้ อย่างเช่นเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ บางครั้งบางทีเราก็อาจจะเผลอมองในแง่ลบเกินไป หรือว่าใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ก็ลองปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆครับ อาจจะมองมันในแง่ดีขึ้น ลองมองหาเรื่องดีๆบ้าง หรือถ้าใครเบื่อหน่ายมาก ก็ลองหาเวลาไปพักผ่อน ไปผ่อนคลาย หรือว่าไปท่องเที่ยว อย่างช่วงหยุดยาว ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ไปพักผ่อน ไปท่องเที่ยว กลับไปชาร์จแบต กลับไปเติมพลัง คุณก็จะมีแรงกายแรงใจ กลับมาสู้กันใหม่ได้อีกครั้ง แต่ถ้าใครยังไม่ได้หยุดเลย ยังทำงานหนัก ไม่มีเวลาพักผ่อน หรือไม่มีเวลาให้ตัวเอง ก็ต้องมองหาช่วงเวลาพัก มองหาช่วงเวลาผ่อนคลายไว้บ้างครับ เพราะคนเราทำงานหนัก โดยที่ไม่ได้หยุดพักผ่อน มันจะเครียดเกินไป อย่างมือถือของเราก็ยังจะต้องชาร์จแบต ได้หยุดพัก หรือว่ารถที่เราขับ มันก็ยังจะต้องเติมน้ำมัน เติมพลังงานไฟฟ้าให้มัน แต่ว่าตัวเราเองทำงานหนัก และไม่ยอมหาเวลาพักผ่อน เครียดอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการเติมพลัง ไม่มีการชาร์จแบตให้ตัวเอง ก็ต้องระวังนะครับ ระวังจะหมดแรง ระวังจะหมดไฟ ก็ควรหมั่นไปเติมไฟให้ตัวเองบ้าง และที่สำคัญ เรื่องปัญหาสุขภาพ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณโดยไม่รู้ตัว เรื่องอื่นใดก็ไม่สำคัญ เท่าเรื่องของสุขภาพนะครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จะมีเงินมีทอง มีชื่อเสียงมากมาย แต่ถ้าสุขภาพไม่ดี ร่างกายไม่แข็งแรง ก็คงจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันบ้างครับ ระยะนี้ถ้าใครรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดี จิตใจว้าวุ่น จิตใจไม่สงบ หรือว่ามีเรื่องวุ่นวายในชีวิตมากมาย ก็แนะนำครับ ให้ลองหาเวลาไปเข้าวัดทำบุญ ระยะนี้สุขภาพของคุณไม่ค่อยดี ก็ให้เน้นไปทางด้านการบริจาค ช่วยเหลือโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลสงฆ์ ก็จะเสริมดวงให้สุขภาพร่างกายของคุณดีขึ้น หรืออย่างถ้าใครไปวัด ไปทำบุญ ไปถวายสังฆทาน ก็ควรต้องมียารักษาโรครวมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ